ไหว้พระ
ขายตะเวน
ก่อนทำการแสดง
อันเมื่อ เมื่อปิดวงแหม่ อ้ายอยากให้เฮาแต่งตัวหล่อๆไปอยู่หน้าประตูมันมันสิมี backdrop เป็นจอ แอล อี ดี บักใหญ่เลยเด้
ไปต้อนรับแขกสุคนเลยสิบ่
พิเศษเมื่อถึงมาแต่เว้นเอออ้ายก็สิออกไปเอื้อน
จะมันให้
ไปอยู่หน้าประตูนั่น
อืม
ใส่ชุดนักร้อง
สีเดียวกันเนาะ
สีเดียวกันสร้างแล้วปีหน้าเจอที่ไหน
เออมาแล้วสี่สิบสูตรตรงมันสีเดียวกันแท้ๆคิด
ว่าสิบ่บอกกัน
คิดในใจอยู่
บ่บอกหยังโพดเหรอ
อันเจ้าของร้านเขากันพวก
<laughs> เสื้อไฟสิ
บ่บอกหยังขอโพดเหรอ
เขาสิมาหมู่วันที่สี่จอนะ
วันนี้เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายจ้า
เขาก็ตั้งของเขาขึ้นก่อนเลย
ก่อนปิดวงวันที่ยี่สิบหก
สิเว้าสู่ฟัง
กระจอใหญ่สามอันเรากระจอทั้งหน้าประตูเขาไหม
เออ บอกอย่าง
บ่มื้อคืนนั่นหัวหน้าเลาว่าเลาอั่น
แจ้งไง
เลาคิดนำพ่อบึงปานนั้นเลาย้านพ่อบึงหนี
ฮะ โอ้ มันบอกของเขาบ่พ่อบอก
แม่นบ่ คิดยากนำพ่อบึงติย้านพ่อบึงไปอยู่คณะอื่นติ
เออ
<laughs> พ่อบึงอยู่ไสล่ะสัว
เอานี่ เออเรามาแม่แล้วตัว
บ่มาไหว้พระนำหมู่อีกต่างหากว่าแม่นล่ะติ
แมนอยู่บ่แม่นเป็นรายตัง
บ่มารวมกิจกรรมจักเทีย
บ่
เออ
บ่มาไหว้พระแล้วบ่แม่นแม่นล่ะติบาดนี้
ว่าหมอลำวงใหญ่มากครับผม
หมอลำวงใหญ่นี่นะมาถามถามหมอลำ
โอ้ยเนาะ นายแต่เนาะแม่ตะโพ
ก็เลยว่าคอยให้เจ้าไปอยู่แต่ว่าคันเขาให้เป็นนางเอกจังไป คันบ่ได้เป็นนางเอกจะไปเลย
บ่แม่นสิอยากไปอยู่ติจังไปขอห้องจังไปขอห้องบอกจังซั่น
เอาเพราะว่านี่หัวหน้าว่าผู้ใดสิไปผู้ใดสิมาก็ให้มาบอกก่อนเด้อหั่นเด้
เออ โอ้ก็เลยเพิ่นก็เลยไปบอกก่อน
แม่น
โอ้เพิ่นเลยไปขอบอกก่อน